รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my ใบขับขี่ Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามีที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์ รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Korkonrakrod ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มหกรรมรถที่อยู่ด้านหลังโบนัสนี่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการนะคะ เป็นการรวมตัวคนรักรถในสไตล์ mania ค่ะคุณผู้ชม และนี่นะคะก็คืองาน Motor Mania on Tour ครั้งที่ 1 ค่ะ สนับสนุนโดย Toyota ค่ะ ในงานนี้นะคะจะเป็นการรวมตัวของ car club มากมายเลยค่ะ ที่จะมาอวดโฉมรถของตัวเองนะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมสนุกๆเร้าใจให้ชมอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคุณผู้ชมวันนี้โบนัสไม่ได้มาคนเดียวอย่างแน่นอนค่ะโบนัสก็มีแขกรับเชิญนะคะที่เป็นหนึ่งในคนรักรถจะมาร่วมชมงานกับเราด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคุณผู้ชม วันนี้ไม่เห็นเขาเลยไม่รู้ไปไหนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตามหาเขาพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโย่ พี่คิว พี่คิว
เอาเลย
นี่มาทำอะไรตรงนี้
มาเอง
โอ๊ยไม่ได้แล้ว
มาแล้วมา โอ๊ยทรมานเหลือเกิน
มาสิ ไม่ใช่
ฮะ
มาทำมาหากินก่อนวันนี้ไม่ได้เลยไม่ไหวสาวๆไม่ได้เลย
อะไรวะ
นี่กล้องของเราอยู่นี่เดินตามหาทางงานแล้วนะ
โบนัสอะ
อะไร
ผมกำลังเดินจงกรมอยู่
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะพี่คิวพีรพลเสนาคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีเจอิคคิวพีรพลเสนาคุณดีเจและพิธีกรฝีปากดีอีกหนึ่งคน ที่วันนี้ติดใจในรายการและขอมาร่วมกิจกรรมในงาน Motor Mania on Tour ครั้งที่1ละครับ
จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเดินชมงาน Motor Mania on Tour นะคะสนับสนุนโดย
ครับ
Toyota ค่ะ
ถูกต้อง
อยากจะถามก่อนเลยว่าพี่คิวเนี่ยเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับ car club บ้างไหมมา meeting มาอะไรรถอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็โดยมากก็จะมีแบบกลุ่มเพื่อนกันเองนะฮะก็จะแบบว่า เพราะพอมีรถเนี่ยมันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะมีรถรวมกัน2คัน3คันอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับว่ามันได้ไปด้วยกันนะฮะเป็นรถอะไรก็ได้แต่ยิ่งเป็นโตโยต้านี่ยิ่งสูบผมขับโตโยต้านะฮะเรียกว่า
เออ ค่ะ อ๋อขับโตโยต้าด้วย
โตโยต้านี่โหพังยากมากนะฮะ
อ่า
ผมนี่เรียกว่าขับลุยๆก็ยังไม่พังของดีมาก
ใช้มานานด้วยใช่ไหม
ใช้มานานรถผมปี 92 นะฮะ
โอ้โห
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ได้นะฮะ
นะ
แล้วก็พวกเรื่องของราคาเวลาที่ซื้อมาเนี่ยรถหลายๆรุ่นอย่างซูเปอร์อาริสโตหรือว่ารถสปอร์ตเขาเนี่ยเรียกว่าราคาไม่ตกเลยดีมากนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะเป็นรถที่เรียกว่าฮิตมากในเมืองไทยนะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปชมความสนุกสนานนะคะของงานนี้กันสนใจปะ
ใช่แล้วครับ ได้เลยครับสนใจครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ไปกันเลยลุย
ไปเลย
โอ้ยไม่ใช่ ไปทางนี้ เจ๊คิวไปทางโน้น
I got flows I'm amazing, girl them amazing. Every time I'm in the dance, you know me already. I got flow like champion.
เอาล่ะตอนนี้ค่ะอยู่กันกับกลุ่มแรกนะนี่เป็นคลับนะขับรถ
ครับ ครับ ใช่แล้วนะครับเป็นกลุ่มที่มาร้องในเรื่องข้าวเปลือกนะฮะจำนำแล้วไม่ได้ตังค์
<laughs> ไม่ใช่
ว่าอะไรเป็นป๊อป
ไอ้บ้านะฮะ เป็นเรื่อง
ตลก
ขับรถนะฮะเป็นขับชื่ออะไรฮะ
nakama ครับ
นากามะมีกี่คนสมาชิกของนากามะ
nakama ครับ
400 กว่าคน
โอ
400เลยเหรอ้
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นคลับใหญ่เหมือนกัน
โอ้โห รถประเภทไหนที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้ครับ
ก็ทุกแนวครับ
อะไรก็ได้เลยเหรอ
อ้าว
ได้ครับ
เรโทร
แล้วอย่างนี้คือ
รถซิ่ง
ได้ครับจักรยานอะไรก็ได้
ฮะ
ฮะ
ที่เป็นรถคือเราไม่เน้นว่าเรารถอะไรจะรถแต่งซิ่งแต่ง
ครับ
BP อะไรก็ได้คือเราเน้นมิตรภาพ
ค่ะ
ครับ
เน้นการคุยแล้วแบบถูกคอกัน
อ๋อ เอกลักษณ์ของกลุ่มนี้ค่ะแบบเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ากลุ่ม nakama นี่ดูที่ไหน
ปาดหน้าไง คือจะ
<laughs>
ไม่ใช่นะฮะ
นี้
nakama ชื่อนี้ได้มาจากไหนครับนากันไหมหรือว่าไงฮะนานไปไหมมาจากไหนครับ nakama
แปลว่าอะไรว่านากันปะ
เพื่อนคนญี่ปุ่นคนตั้งให้
อ๋อมีที่มา
คนญี่ปุ่น
ใช่ครับ
แปล
มีคำแปล
ก็คือ
ว่าอะไรแปลว่าอะไร
นะฮะ
แปลว่าเพื่อนสนิท
nakama เพื่อนสนิทนะฮะหรือ
อ๋อ เขาก็เน้นความเป็นมิตรภาพ
ภาษาอีสานก็คือสูนั่นเองนะฮะ
<laughs>
จะแปลทำไมไม่ใช่
nakama นะครับรถหลักๆในขับนี้นะครับเป็นรถอะไรฮะ
เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นยาริสเยอะครับ
ยาริสโตโยต้ายาริสนะคะ
ยาริสนะฮะ ก็ gen แรกก็มี gen 2ก็มีนะฮะงั้นกลุ่มรวมกันเนี่ยกิจกรรมที่ทำด้วยกันคืออะไรฮะ
ก็ส่วนมากก็
บิงโก ลงอ่าง
แล้วอ่ะ
ก็คือนี่ครับคนนี้คือเรื่องของคน สันทนาการคือเรื่องของการทานอาหารเพื่อสุขภาพเป็น
อ่ะ
สุกี้หม้อรวม 400 กว่าคนนี่ผมว่ามีแต่ ได้นะฮะ เอาจริงๆรวมกันไปทำอะไรฮะ
อ๋อแล้วแต่ครับพี่มีไปกินบ้างทำบุญอะไรเงี้ย
กินบ้าน
กินบ้านคืออะไร
กินบ้างกินบ้าง
กินบ้างนะฮะ
แล้วก็มีทำบุญกันบ้าง
กินอาหารกันอะไรอย่างเงี้ย
400 กว่าคนแล้วเวลารวมกันเนี่ยมันเยอะถึง400 คนไหม
อ๋อก็ประมาณครึ่งหนึ่งอะครับพี่
ครึ่งหนึ่ง
เอาล่ะตอนนี้นะมาถึงคลับที่2กันแล้ว
ครับ ครับผม ครับนี่เดี๋ยวชื่อของรู้ที่หลังกันนะฮะหัวกันชนทำร้านไหนครับเนี่ยแม่สวยมากเลยนะฮะโอ้
นี่มาถึงรถใช่ไหม
รถฮะ
ใจเย็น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 เขา
คำถามที่แรกรู้คือมีแฟนไหมฮะ ยังไม่มีนะครับ
อะไรนี่ใครอะคะ
อุ้ย
<laughs>
ผมไม่ได้อะไรครับ
คนรับใช้คนรับใช้ที่บ้าน
คนรับใช้นะครับนี่คือพี่ในกลุ่มของเรานะครับกลุ่มชื่ออะไรครับพี่ครับ
Low race ครับ
โลเลสนะฮะ
โลเร ส
ครับผม
แปลว่าอะไรพี่หรือว่ามีความหมายอะไรฮะ
เตี้ยซิ่งครับตรงๆเลยครับ
เตี้ยซิ่งนะฮะ
เตี้ยนี่หมายถึงรถหรือคนคะ
เอาไงเอาไง
น่าจะเป็นรถนะ
เอาไง
<laughs> ข้างหลังมีเสียงฮือฮาว่ะ
คันไหน อ่ะคันไหนโหลดที่สุดแบบโกยศพหมาตายได้เลยนะ
โกยศพหมาตายน่าจะเป็น
เอาแบบไม่พึ่งถุงนะยิงสดไม่ใส่ถุงใส่ถุงเนี่ย
สดทุกคันครับรถผมสดทุกคัน
คือไม่ใส่ถุงเลย
น่าจะเป็นคันนู้นครับเคซิด้าตอนนี้
เทสด้านะครับ
ด้านหลังครับ
ด้านหลัง
ก
เดี๋ยวไปชมเดี๋ยวไปี่ชม
มิลครับกี่มิลครับขึ้นมา
จะถามละเอียดเลยขนาดนั้นแล้วโอ้
ไปชื่อของขับของเขาเอาเป็นว่าเตี้ยมาก
อันนี้ขับโลเรสมีกี่คนดีกว่าตอนนี้
กี่คนครับ
ก็ประมาณ 40-50 ครับประมาณนั้น
4 ถึง 50 คนรวมกลุ่มกันบ่อยไหมฮะ
40 50
ก็แทบทุกศุกร์ครับ
แทบทุกศุกร์
Just waiting for the right move. Waiting.
ถามดีกว่าว่ารถส่วนใหญ่เนี่ยเอกลักษณ์ของ
ครับ
lowrace เนี่ยคือเป็นประเภทไหน
รถที่
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเตี้ยๆครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ซิ่งคือคุณจะฝัดหรือไม่ฝัดก็ได้
อ๋ออย่างไรก็ได้เน้นเตี้ยไว้ก่อน
เน้นเตี้ยไว้ก่อนครับผม
แล้วสำหรับวันนี้มีอะไรเจ๋งๆมาโชว์กันบ้างสำหรับกลุ่มนี้
ครับ
ก็มีรถพี่ๆครับแล้วก็มีรถน้องที่เป็นรถแข่ง one make race
อ๋อนี่
นี่ ผมบอกเลยอ่ะคันสีฟ้านี่ตอนที่ผมแข่ง
เลย Toyota One Make ทำไมคะ
One Make Race เนี่ย
ทำไมคะ
ผมชนมาแล้ว อยู่ทีมเดียวกันด้วย
<laughs>
ชนถึงขั้นอะไรรู้ไหมฮะเห็นใต้ท้องเลยอย่างนี้เลยนี่นะครับพี่หมูของเราที่เป็นนักแข่งจริง
ตะแกรง นี่คือ มีอะไรบาดหมางกันมาก่อนป่ะ
ไม่ได้แบบหมายอยู่ทีมเดียวกันแต่เขาเป็นอาจารย์ผมระหว่างที่สอนเนี่ยผมก็อยากจะไปด้วยและโค้งนี่มันยากไงเฮ้ยรอผมก่อนนะ
แล้วยังไง ยังไง
ก็ใจตรงกันก็สอยไปปึ้ง ผมก็ขับไปตึ้งๆเข้าพิษล้อเหลือครึ่งเดียว
ไหนคนไหนคนไหนคนไหน
นะฮะ คนนี้ครับจากที่ได้ตำแหน่งก็
พี่หมูพี่หมู
นะฮะนี่พี่หมูของเรานะครับก็เรียกว่าเป็นนักแข่งจริงด้วยนะฮะอย่างนี้แสดงว่ามีการแบบไปแข่งไหมฮะ
ก็มีครับตอนนี้ก็มีรายการของ OMP Challenge ของ
ค่ะ
ครับ
วัฒนาก็ที่วิ่งกันอยู่ก็พี่หมูก็เป็น
นี่นักแข่งในทีมของเรานะฮะ
หัวหน้ากลุ่ม
อ๋อ
ครับ
ที่จัด
เป็นหัวหน้าค่ะ
ครับผม
นะครับ
เอาล่ะแล้วนี่ก็คือทีม lowrace เย้
เย้ ดูช่วงล่างดูช่วงล่าง
ดูลึกไปปะ เอาไก่ไหมเอาไก่ไหมกินในน้ำไหม เอาไหม
โอ้โห รถ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
มันสุดยอดเลยนะฮะสามารถเดินผ่านได้เลย
คือคันนี้นี่เหมาะสำหรับประเทศไทยตอนนี้มาก
ถูกต้องนะครับตอนนี้ใครที่กลัวเรื่องของน้ำท่วมนะฮะอันนี้เรียกว่าไปได้ไกลกว่าเรือหางยาวอีกนะฮะโอ้โห
สนใจไหม
น่าสนใจมากรถแนวนี้นะครับ
เป็นการแต่งที่เจ๋งมากดูสีเสอ และนี่ก็คือหนึ่งกลุ่มนะคะที่มาร่วมงาน Motor Mania on Tour กับเราในครั้งนี้ด้วยนะนั่นคือกลุ่มแท็กซี่ 4x4 นั่นเองค่ะสวัสดีคั่ะ
คร บ วิ่งแล้วช่วงแบบเวลาคนเรียกนี่บอกว่าเติมแก๊สหรือว่าส่งรถฮะ ไม่ใช่แท็กซี่แบบนั้นใช่ไหมฮะทำไมพี่ตั้งชื่อกลุ่มว่าแท็กซี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
4x4 อ่ะ
ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว ผมเป็น หัว head ในการจัดงานรวมรถออฟโรดทั่วประเทศ
ค่ะ
ครับแต่ก็ยังไม่เกี่ยวกับแท็กซี่อยู่ดีนะ
นะทีนี้เราก็เลยมีไอเดียว่า
แล้วเกี่ยวอะไรกับแท็กซี่
คำว่าแท็กซี่มันคือบริการ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยทำรถสไตล์ hardcore เป็น 4x4 เนี่ยเป็นสีแท็กซี่
ค่ะอ๋อ
ทุกคันเลยเหรอ
คันเดียวครับ
แรป
แล้วก็รับส่ง
คนฟรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเป็น
รับส่งด้วยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็พาวิ่งเข้าไปแข่งพาคือเป็นคู่แข่งให้เขาเป็นอะไรคือบริการทุกอย่างที่เขาอยากได้
กิจกรรม
เราก็จะมาเน้นสวยงาม
ค่ะ
เน้นแรง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลุยได้
อันนี้ชื่อไหม
ก็จริงๆแล้วคือจริงๆแล้วคือออฟโรดอยู่แล้ว
โปรธรรมดา
ออฟโรดนะครับ โตโยต้านี่ดังมากพวกแบบว่าWorld Rally นะ
อ่า
ได้ที่หนึ่งหลายทีมากนะฮะแล้วก็รุ่นที่เลือกมาใช้
ใช่อันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ
อันนี้คือ Vigo Double Cab ครับ
วีโก้ Double Cab นะครับโบไหมฮะ
Double Cab นะ
โบครับ อันนี้เปลี่ยนเครื่องแล้วครับ
นี่นะครับ เปลี่ยนเครื่องนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เครื่อง 15B เทอร์โบครับ
ครับโบติดใจโบใช่ไหมฮะเหมาะกับการลากขึ้นเขานะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้สมาชิกมีอยู่กี่คนคะ
ตอนนี้สมาชิกน่าจะประมาณ 30 กว่าคน
โอ้
ครับนะฮะ
ไม่เบาไม่เบา
โอ้โหแล้วก็ใช้โตโยต้าออกทั้งหมดนะฮะแล้วทำแพงไหมสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยชอบแบบว่ารถที่มันสูงเพราะว่ากลัวน้ำท่วม
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าทำแบบแนวออฟโรดแนวบ้านรถบ้าน
ครับ
ค่ะ
นะก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 200,000 กว่าบาท
200,000 กว่าบาทแพงช่วงล่างเริ่มยกเนี้ยแพงไหม
ครับ ช่วงล่าง 200,000 กว่าบาทครับแต่
200,000 กว่าบาท
ถ้าคันนี้2 ล้านกว่า
โอ
2 ล้านกว่า
้
เฮ้ยทะลึ่งแล้วเฮ้ยทะลึ่งทะลึ่ง
รู้จะว่ารถใครรถใครที่รถของพี่แอมสุธีเขา
ลงรถพี่
เอาแล้วพี่แอมเหรอ
โอ้โห
พี่แอมสวัสดีค่ะ
อุตส่าห์เช็ดมา
สวัสดีครับพี่แอม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป
สวัสดี
นี่ก็เป็น
หมดแล้ว
คิว
อีกหนึ่งคนรักรถนะเคยบอกรายการเราด้วยนะคะเอาล่ะวัน
ครับ
นี่
นี้มาร่วมงานกับเราถามความรู้สึกหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างกับบรรยากาศการ meeting รถครั้งนี้ของ Motor Mania on Tour ค่ะ
ครับ
แหมจะบอกว่าคนรักรถชอบรถมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ต้องคึกคักฮะต้องอยาก
ครับ
ค่ะ
เดินดูเห็นแล้วแบบตื่นตาตื่นใจมีแต่รถสวยๆสะอาดสะอาดมาจอดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ วันนี้นี่เอามอเตอร์ไซค์มาร่วมด้วย
นี่นะครับแรงที่สุดในโลกนะฮะแต่ไม่ใช่แถวในเมืองนะฮะถ้าในเมืองก็เจอเวฟสวนไปเพราะว่ามัน
ครับผม โอ้โห ครับ ก็ ไปไม่ไหวฮะ
ไปไม่ไหวครับเพราะรถเป็น touring จริงนะฮะ
เจอฟีโน่ไปฮะ
แรงที่สุดคันนี้แรงที่สุดในโลกจริงไหมลอง
ครับ เคยลง Guinness Book ไงฮะว่าเป็นรถที่ทำความเร็วทะลุ300
เหรอ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ
แล้วที่พี่
แต่ว่า
้
แอมเคย
ปัจจุบันมันอาจจะมีตัวอื่นๆที่ทำได้แล้ว
นี่คือวิ่งวิ่งทิ้งเหงือกสะบัดเลยนะ
อย่างเช่น
อะไรนะฮะ
อยากให้แนะนำเรื่องหนึ่งคนที่ซื้อพวกบิ๊กไบค์มาเนี่ยพอขับมาถึงคนซิ่งมากนะฮะ
ครับผม
ควรจะแบบขับยังไงให้มันปลอดภัยครับพี่
ก็จอดอยู่บ้านครับปลอดภัยสุด
ชุดเชิด นะฮะ
โอ้ยมาทำไม
นะครับ
ควรจะไปเรียนก่อน
ค่ะโอ้ยมีเรียนด้วยเหรอ
ต้องเรียน
เรียนขับให้มันมั่นใจก่อน
ครับ
ค่ะ
คือทางตรงใครก็ขี่ได้
ค่ะ
ใช่
แต่ทางโค้งเวลาคุณเข้าซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ยมันวิธีการมองโค้งการเข้าโค้งการเปิดคันเร่งอะไรเงี้ยทุกอย่างมันต้องไปเรียนก่อน
ครับ
อือฮึ
ใช่นะฮะ
เพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
เวลาไปขี่คุณเจอโค้งมาคุณเข้าไม่ถูกคุณก็
นะฮะ นี่นะครับ
แหกโค้ง
ยังไง
คือหลุดแล้วหลุดเลยมันไม่เหมือนรถเก๋งนะฮะ
หลุด แล้วก็อันตรายด้วย
เอาล่ะให้พี่แอม
เอาล่ะเดี๋ยวให้พี่แอมเดินชมรอบๆ
เดินดูหน่อยนะฮะ
ได้
แล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับสวัสดี
ขอบคุณพี่แอมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่คิว
นี่อีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของวันนี้เลยพี่คิวก็คือการโหวตรถโดนใจที่สุดในงาน
ครับ ถูกต้องครับ
เอาละค่ะและนี่นะคะก็คือโฉมหน้าของผู้ชนะและรถของเขานะคะในการโหวตรถโดนใจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อะไรคะพี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มครับ
พี่ฟิล์มเฮ้ย
เอ้ยโอ๊ย
ทำไร
ไม่มีอะไรครับมันหลวมมันหลวม
อ๋อ
ผมไม่ได้จะขโมยของนะแต่มันหลวม
คือเจอพี่คิวเข้าไปพังกว่าเดิมอีก
อ๋อ
นะฮะนี่คือ
นี่คือพี่ฟิล์ม
รถที่เรียกว่า
ครับ
นะคะ
ขวัญใจมหาชนของวันนี้ในกลุ่มของการ
ใช่
meeting นะฮะคันนี้ครับหนักที่อะไรเครื่องชุดแต่งเครื่องเสียง
ก็เกือบรอบด้านนะครับคันนี้
รอบด้านเลยฮะ
ครบเลยครบครัน
ใช่ครับผม
ขอเจาะเลยเครื่องมี
ทั้งเทอร์โบ
นี่
เทอร์โบด้วย
เทอร์โบใช่ครับเทอร์โบ
ค่ะ
TD04
ครับ
ดูฝาครอบซะก่อนสีก็
ครับผม
match กับรถด้วย
อันนี้ตั้งใจทำด้วยให้เข้ากับรถนะครับคือเครื่องก็ทำสวยๆด้วยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับบักสีให้เข้ารถ ครับผม
โอ้โห
วางให้เรียบร้อย
ค่ะ
จบที่เท่าไหร่เครื่องนี้ฮะ
เออถ้ารวมกล่องด้วยก็ประมาณ100,000ครับ
นี่คาร์บอนแท้ๆป่ะฮะคาร์บอนแท้ๆแต่ว่าทำสีให้มัน
ครับฝาคาร์บอนแท้ๆปิดลงว่า
match นะฮะ เขาทำแบบมันสี brush หน่อยนะฮะ
ค่ะ
ล้ออะไรเนี่ย
ล้อเป็น CE 8ครับ
แม็ก
เนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับ
มาอันไหนเจ็บๆอีกเบมโบรไหมเบมโบร
นี่เลยนี่เลยนี่
กระจกนี่
cross
จบครับ
มีช่วงหนึ่งฮิตมากนะครับ
square
ครับ
ตอนแรกที่มาเนี่ยเพื่อนผมใส่แล้วโดนล้อเป็นจกมอเตอร์ไซค์ถอดจะออกแต่หลังๆมันฮิตมากนะครับถือว่าเท่เลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หลังคาดำนะครับ
นี่
ฟิล์มดำเอาไว้ให้เช็คเกียร์ในรถได้ใช่ไหมฮะ
ใช่โตโยต้าโฮเทล
ชมด้านในชมด้านใน
นะครับ
Oh my god!
เบาะครับเบาะนี่ตัวเทพเลย by Japan โคตรแพง
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ก็พอได้อยู่ครับราคา
พอได้
เครื่องเสียงนะครับ
เครื่องเสียงก็เอาฟังสบายสบายหูครับ
เนี่ยครับเอดิฟี่ทั้งหมดนี่คุณดูหมดนะหรือว่าเป็นนาฬิกาบ้างอะไรบ้าง
เป็นดิฟฟี่ทั้งหมดครับ
เป็นมาดว่าจริงมันเป็นนาฬิกา
อ๋อเพราะว่ามีโบนะพวงมาลัยก็พวงมาลัยแต่งเลยนะครับ
ใช่เป็นนาดี้
หลักๆคันนี้ใช้งานเพื่อแบบขับเล่นหรือว่าขับใช้งานจริงนะ
ใช้งานจริงได้ด้วยครับ
ใช้ทุกวันเลย
ใช้เกือบทุกวันครับ
แข่งด้วยไหม
ก็ยังไม่
เคยแข่ง
เอาขับสนุกสนุก
ได้ครับงั้นผมประกาศให้ วันนี้ใครอยากลองครับรถนี่คันนี้นะฮะแต่งมาเยอะมากวัดกันได้นะครับ
ไม่ใช่
จ๋าปรึกษาเจ้าของด้วย
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ได้ยินดีด้วยนะฮะที่ที่หนึ่งวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวพี่ไปตรงนู้นเขามีให้รับไอ้รางวัลตรงถ้วยนู้นนะพี่ ตรงนู้นนะฮะเห็นเขาเรียกอยู่
ตรงนู้นเลย
ตรงนู้นพี่
โอเคครับ
เอาล่ะและนี่ก็คืองาน Motor Mania on Tour ครั้งที่หนึ่งนะคะสนับสนุนโดยโตโยต้านั่นเองอยากจะถามพี่คิวว่าภายในงานทั้งหมดเนี่ยพี่คิวชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุด
จริงๆชอบแทบจะทุกกิจกรรมเลยแต่ที่ชอบที่สุดอ่ะมันเรื่องของการล้างรถนะฮะเพราะว่ามันสวยดีแต่ว่า
สวยนี่คืออะไรรถหรือ
รถด้วยผู้หญิงด้วยคือเป็นเครื่องเป็นของคู่กันนะครับจอมยุทธกับหญิงสวยมาคู่กันเหมือนกับรถแต่งกับหญิงสวยก็มาคู่กันเพราะว่าอะไรฮะคือรถเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบเป็นของสะสมนะครับเป็นงานอดิเรกเป็นแฟชั่น
เป็นความชื่นชอบ
เป็นงานศิลปะแล้วก็เป็นเพื่อนคู่ทางด้วยเดี๋ยวนี้คนเรานะฮะอยู่บนรถมากกว่าที่บ้านอีกนะครับ
อันนี้ถูกต้อง
ดีนะฮะแล้วก็นี้ได้เหมือนกับว่าคนที่ขับรถคล้ายๆกันหรือว่าชอบอะไรเหมือนกันมารวมตัวกันนะครับก็ได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เรื่องของแบบการใช้งานเนี่ยบางรถบางรุ่นอย่างเงี้ยรถเก่าเนี่ยมันหาอะไรลำบากหน่อยก็พอมีกลุ่มก็ถือว่าใช้งานได้ดีขึ้นนะครับชวนแฟนๆของคนรักรถนะครับที่ดูรายการแล้วชอบงานแบบนี้ก็มาเถอะฮะเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตมันก็มีกลุ่มแบบนี้แต่พอมาเจอตัวจริงเนี่ยมันถามอะไรง่ายกว่าพิมพ์กว่าจะรู้เรื่อง
ใช่อันนี้มาแนะนำกันถึงที่มาเห็นของจริงเลยเอาล่ะนะคะวันนี้นะยังไงต้องขอขอบคุณพี่คิวมากนะคะที่มาเดินร่วมงานชมงานกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะคะรายการ Korkonrakrod ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสัปดาห์หน้าเราจะไปมันกันต่อที่ไหนต้องติดตามค่ะสัปดาห์นี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฮ้ยพิตตี้จะกลับแล้วพิตตี้ พิตตี้